สวัสดีค่ะ วันนี้ ThaiPropertyInvestor จะพาไปชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ตกแต่งแบบ Fully Furnished ที่สวยและหรูหราที่สุดในหัวหิน ที่ตั้ง ซอยสมอชัย ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ห่างจากท่าอากาศยานหัวหินและโรงพยาบาลหัวหิน 2 เพียง 5 กิโลเมตร จุดเด่น บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตทุกตารางนิ้ว บนพื้นที่ 1 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวา ให้พื้นที่ใช้สอยขนาด 1,500 ตารางเมตร ประกอบด้วย 4 อาคารหลักได้แก่ บ้านพักอาศัยหลักชั้น 1 ประกอบด้วย 2 ห้องรับแขก 1 ห้องมัลติมีเดียไว้สำหรับดูหนัง 1 ห้องครัวขนาดใหญ่ พร้อมห้องรับประทานอาหาร และ 1 ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว ชั้น 2 ประกอบด้วยโถงกลางขนาดใหญ่ไว้สำหรับนั่งพักผ่อน ห้องอเนกประสงค์ขนาดเล็กสำหรับทำงานหรือสำหรับเล่นเกมก็ได้ และห้องนอนขนาดใหญ่ 4 ห้อง อาคารอเนกประสงค์ 2 ชั้น สามารถรองรับแขกได้มากกว่า 20 ท่าน โดยชั้น 1 เป็นโถงขนาดใหญ่ที่มีไอแลนด์สำหรับจัดงานปาร์ตี้ได้อย่างลงตัวในยามพักผ่อน ชั้น 2 เป็นห้องสันทนาการที่สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้าน อาคารอเนกประสงค์ 1 ชั้น สามารถรองรับแขกได้มากกว่า 10 ท่าน โซนนี้ถูกดีไซน์มาเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะ บ้านพักแขกคนพิเศษที่อยู่ไม่ไกลจากตัวบ้าน ซึ่งให้ความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้มาเยือน ประกอบด้วยห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ และห้องครัว ครบครันทุกการใช้งานมากๆ นอกจากนี้ยังมีลานจอดรถในร่ม ที่จอดรถได้ไม่ต่ำกว่า 8 คัน สระว่ายน้ำขนาด 12 เมตร บอกเลยว่าครบ จบทุกฟังก์ชันการใช้งาน โอกาสแบบนี้มั่นใจว่าหาไม่ได้อีกแล้วอย่างแน่นอน
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ